สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเซลตุ้ยเช่นเคยนะครับเซลตุ้ย100%นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะครับแคป S นะครับ เครื่อง1,900สีบรอนซ์เงินนะครับ ซึ่งวันนี้ลูกค้าให้แต่งจัดทรงตามลูกค้าบอกนะผมก็จัดให้เรียบร้อยละเดี๋ยวผมพาไปดูว่าวันนี้ จะมีจัดทรงตรงไหนอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ อยู่ที่หน้าผมเนี่ยก็จะเป็นส่วนของนะครับแคปเตี้ยนะครับ เป็นรุ่นของเกรดตัว S นะครับผมสีบรอนซ์เงินนะครับ ผมก็เป็นตัวธรรมดานะครับ วันนี้ลูกค้าก็ให้จัดให้เลย ซึ่งลูกค้าก็ เป็นวัยรุ่นแหละนะครับ ผมก็จัดให้ตามคำขอของลูกค้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างสำหรับรถคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ โอเคเห็นไว้ดูไหม เต็มใบเป็นไงรอๆเลย ผมบอกเลยถ้าลูกค้าไปใส่ท่ออีกใบหนึ่งเท่เลยนะครับ ก็มาดูตัวแรกก่อนนะครับ หน้าก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ส่วนของตัว S นะครับ ตาไฟ หน้าก็จะเป็นหน้าสีดำนะครับ ผมเห็นไหม เนี่ยครับเนาะหน้าก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตาไฟก็ยังเป็นหลอดไฟปกตินะครับชัดเจนนะครับ ยังไม่เป็น LED นะครับ ตัว S รุ่นนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกครับ เห็นด้านล่างเนี่ยจะเป็นส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ ผมจะคิดว่าเป็นไฟตัดหมอกนะ นะครับ หน้าก็จะประมาณนี้ ผมว่าสวยโอเค ไม่ต้องเปลี่ยนเลยอะเนาะอันนี้ก็จะเป็นสี ฝาโครงก็จะเป็นสีเดียวตัวรถนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนที่แตกต่างออกไปนะครับ ก็คือรถคันนี้ก็ ลูกค้า ให้ใส่แม็กให้ เขาก็เลือกลายมาเป็น CE นะครับ เนี่ยครับ CE 28 นะครับ การสวยๆเลยเห็นไหมครับดูสี นะครับข้อปั๊มก็ใส่เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ลูกค้าอยากได้ล้อยื่นๆนะครับ ตัวนี้ก็ใส่อะแดปเตอร์ยื่นออกมานะครับ แล้วก็น็อตก็จะเป็นน็อตไทเทนะครับผม ฝาจุกลมก็สีชุบโครเมียมตัดกันเลยสวยนะครับอันนี้ก็ ล้อหน้าเนี่ยครับ ก็ ด้านหน้าเนี่ยจะรัดด้วยยางนะครับ245นะครับ45 18นะครับ ก็จะเป็นลายไฟแบบนี้ครับยางนะครับ ก็ล้อแม็กหน้าก็9 ครึ่งนะครับผมเนี่ยเห็นไหม ลายสวยๆเลยนะครับนี่ครับถ้าตัว S นะครับสังเกตดูง่ายๆนะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงด้านข้างแก้มตรงนี้ นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ ลูกค้าให้ ติดฟิล์มให้เป็นสีเขียวนะครับฟิล์มซิ่งนะครับ หล่อๆเลยนะครับ โชว์สาวโชว์สาว <laughs> นะครับ แล้วก็ตัวมือเปิดตัวนี้ครับเนาะ ก็ใส่เป็นชุบโครเมียมนะครับ ผม สวยๆหล่อๆเลยเดี๋ยวผมพาดูภายใน นี่ครับภายใน ก็ประมาณนี้ครับใสๆนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ ก็เดิมๆ เพิ่มเติมแค่เนี่ยครับวัดบูท <laughs> ลูกค้าให้ติดวัดบูทให้ด้วยนะครับ แดดส่องเห็นไหมลูกนี่เห็นหรือเปล่า เนี่ยครับ นะครับวัดบูทเรียบร้อยสวยงามเลย ภายในก็ เป็นแคปเปิดได้นะครับผม ดูเลย นี่ เห็นครับ สวยงามนะครับเดี๋ยวผมพาดูภายนอกต่อนะครับ ก็เนี่ยครับอย่างที่ผมแจ้งว่าล้อหลังใส่เป็น10 ครึ่งนะครับ10 ครึ่งก็จะยื่นประมาณนี้เลยเดี๋ยวผม ส่องให้ดูเนี่ยครับ ประมาณสักประมาณ2 นิ้วครับ2 นิ้วเลยนะครับ ด้านหลังก็10 ครึ่งนะครับแม็ก10 ครึ่งก็ใส่แรปเตอร์ยื่นออกมาเห็นไหมครับ แล้วก็ น็อตล้อนะครับ ก็เป็นสีไทเทนะครับเพราะผมลืมบอกไปนะครับรถคันนี้นะครับก็จะเป็นแม็ก รถอีซูมันจะเป็น6รูนะครับใส่แรปเตอร์6ออก5นะครับเห็นไหมครับ สเต็ปหน้า2หลัง4นะครับยางล้อหน้า9 ครึ่งนะครับล้อหลัง10 ครึ่ง สวยๆนะครับ ถ้าผมอยู่ มองข้างหลังมาเลยสวยๆนะครับ สวยเลยอ่ะ ล้นๆนะครับสงสัยแล้วก็ไอตัวนี้ลูกค้านะครับ ไม่เอากระบะ liner นะครับเขาเอากระบะ liner เปลี่ยนเป็นส่วนรถเนาะ นะครับเนี่ยครับด้านหลัง ก็ สวยๆแบบนี้เลยนะครับก็ท่อยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับท่อเดิมๆนะครับยางอะไรก็ยังอยู่นะครับ ถ้าใส่แม็กมาก็ยางอะไรก็ยังอยู่นะครับไม่ได้ <laughs> เทิร์นยางอะไรนะครับผม นะครับแล้วก็มาดูด้านนี้ มาดูเนี่ยครับ ล้อประมาณนี้เลยหล่อๆเลยเห็นไหมครับเนี่ยสวยยาวเลย เงากริบ เงาตาแตกนะครับ เนี่ยรอเลยนะครับ สวยนะครับ ดู เนี่ยไฟเบรกสีแดงถ้าเป็นตัว S ไฟเบรกดวงที่3จะเป็นสีแดงอยู่ตรงนี้ครับ สวยเลยนะครับ ภายในก็ฝั่งของนั่งก็ประมาณนี้ครับ ดูรอๆนะครับ ดูยางดูลายยางนะครับลายไฟซึ่งลูกค้าบอกลายไฟนะครับสวยชอบนะครับ ก็ล้อหน้าล้อหลังเนี่ยครับล้อยางจะใส่ไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูดีกว่าล้อหลังอ่ะคือเขาใส่จะเป็นสเปคยางเนี่ย275 40 R18 นะครับแต่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นล้อ10 ครึ่งนะครับถ้าเป็นล้อหน้าเนี่ยสเปคยาง245 45 18แต่ขอบจะเป็น9 ครึ่งนะ โหลดหน้า2หลัง4นะครับใครที่จะไปแต่งตามก็โอเคได้เลยครับหน้า2หลัง4หล่อๆนี้เลยเห็นไหมครับ สวยเลย นะครับ รอบนี้ นะครับใครสนใจก็ทักมาถามเซลตุ้ยได้ครับสอบถามนะครับเรื่องราคาหรือว่าส่งการส่งงวดรถ หรือว่าราคาค่างวดต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นรุ่นไหนก็ สอบถามได้ครับวันนี้ก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ให้เซลตุ้ยด้วยนะครับ 100% นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ต่างๆหรือว่า TikTok ต่างๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้เซลตุ้ยก็ขอบคุณมากครับสำหรับลูกค้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ดูอยู่นะครับขอบคุณครับ